อ่าวันนี้แม่มาทุ่งนานะครับ แม่บอกเลยว่า แต่ก่อนบอกให้ขายอย่างเดียว ตั้งแต่ได้กินนะ อย่าขายเถอะเก็บไว้ให้กูกินน้ำถ้าขายก็ขายส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็มีให้แกนะครับ แกบอกว่าเอามากินดูบอกแตงโมบ่มียานะครับ ตอนแรกบอกขายเลย มันได้ราคาขายเลยนะแต่พอได้กินหวงนี่แหละนะเดี๋ยวไปดูหน้างานครับ ยังไม่สุกเต็มที่นะแต่มาดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า ฝนตกด้วย หน้าฝนนะฮะไม่ต้องห่วงแล้วก็ตอนนี้ทำฤดูไถนา ต้องบอกว่าอ่าเดี๋ยวมารวบรวมข้อมูลให้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้มันแพ้แพ้หญ้านะแพ้หญ้าหญ้าก็คือไม่ได้ถอนนะครับ เดี๋ยวจะมีการทำเวอร์ชันสองแต่ว่าเนี่ยอันนี้ยังไม่สุกนะครับเนี่ยมันเยอะนะเนี่ยถ้าขายลูกหนึ่งลูกละโลเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยผมขายกิโลละห้าสิบเนี่ยนะครับอันนี้ถ้าลูกเล็กเนี่ยสามสิบสี่สิบเนี่ยได้ขายหมดเลยนะเพราะว่าเนื้อในมันอร่อยมากนะครับแต่อันนี้มันแพ้หญ้าหญ้ามันไม่ได้ถอนไม่ได้จัดการเดี๋ยวจะทำเวอร์ชันสองให้ดูเดี๋ยวเวอร์ชันแรกเดี๋ยวมารวบรวมข้อมูลนะครับตั้งแต่แรกจนจบให้เนี่ยเห็นไหมฮะเยอะเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเอาลูกไหนดีเดี๋ยวผมเลือกไปให้คุณแม่ลองชิมลูกนึงนะนี่ใหญ่ๆเลยมาลองดูฝนตกนะปกติแตงโมฝนตกเนี่ยมันจะจืดโดยเฉพาะที่ปลูกทั่วไปของผมมันจะจืดลงมากน้อยแค่ไหนลูกนี้หนักๆเท่าไหร่ครับเนี่ยมีมีเยอะนะมีเยอะแต่ลูกไม่ค่อยใหญ่แพ้ยากแต่ว่าถ้าขายก็ลูกนี้น่าจะสองโลสองโลกว่าๆเนี่ยลูกลูกละสองร้อยลูกละร้อยนะครับได้ส่วนลูกเล็กเนี่ยลูกละห้าสิบลูกนี้ไปชั่งดูนะครับลูกเล็กๆอย่างนี้นะสองโลสามขีดเกือบสี่ขีดแม่จะว่ายังไงว่าจะอร่อยหรือเปล่ายังไม่สุกเต็มที่นะเนี่ย
นอกจากอร่อยคือ
อู้ดู
อร่อยคือ
อู้ดู
อร่อยคือ
อู้ดูกรอบมากอันนี้ยังไม่สุกเต็มที่นะดูครับตกใจตกใจตกใจมากอือหือ
เฮ้ย น่าจะกินเครื่องกินน้ำไหล
อือหืออือหือดูความกรอบ
โอ้เป็นแค่อีกแล้ว
และมีความน้ำเยอะ
อีกประมาณสามวันนะครับก็เก็บได้ถ้าไซส์ประมาณนี้สามวันถึงห้าวันเนี่ยอือหือสีสันอาจจะผ่าไม่สวยเพราะมันลั่นไปแล้วมันแตกไปแล้วนะครับตรงนี้เป็นแตงโมออร์แกนิกโอ้โหดูความกรอบอือหือดูความโอ้โห
มาหากิน
เด็กๆกินได้นะครับ
กินด้วย
เวลาตัดแต่อย่างนี้นะฮะมันจะน่ากินแบบนี้
ขอกินด้วยนะ
ขอกินด้วยเนาะโอ้โห
เอาไม่ได้
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับลูก
จับกิน
มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ
อยากเป็นคำเดียว
อืมอ่ะอ่ะลองกินดู
อยากกินหอมอย่างนี้
อ่ะสามเหลี่ยมอ่ะ
เอาสามเหลี่ยมกินก่อนมา
ไม่ อยากกิน
อ่ะลองชิมดูแม่เป็นยังไง
จ้ะ
ฝนตกปกติมันสิบหวานแห้งถ้าฝนตกอ่ะรอเก็บหลังฝนตก
อร่อยมาก
หวานไหมบ่มไว้ค้างคืนน่ะลืมต้นน่ะจะหวานมากกว่านี้อันนี้ถูกฝน
อร่อย
หวานนี่นะ
หวานนะหวาน
กินครั้งแรกไม่หวาน
น้ำเยอะมาก
น้ำเยอะมากใช่ไหมแต่กรอบเนื้อกรอบไหมคุณอ่ะอือหือ
แต่ใช้มือชิมมันก็แดด
อืม
อร่อยตามพลัง
บ่มีกินยาอะไรมันบ่พอบ่ได้มีบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
เนี่ย
อ๋อ อืม
อืม
มาดูใกล้ๆดูความกรอบ
สี่เม็ด
ดูนะความกรอบเนี่ย
น้ำมันเยอะ
อืม
อืมไม่อร่อยอ่ะ
อืม
มันมันไม่อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยไหม เอาจริงๆบอกท่านผู้ชมเลย อร่อย
อร่อยมาก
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 แต่ไม่อร่อย
เอ้าอร่อยแต่ไม่อร่อยอีกแล้ว เหมือนมะเขือเทศเลยโอเควันนี้ก็
เมื่อเมื่อหนู
ลูกหนึ่งมันเนื้อเยอะนะแล้วกินมันแบบเพลินนะฮะเนี่ย
เมื่อหนูกินไม่เถอะให้ได้ว่าลงดูผู้ชมอ่ะ
เนี่ยเนื้อมันเยอะแล้วแบบมันเป็นผลผลิตที่เรียกว่าคุณภาพมากเพราะ ด้วยระบบการปลูกที่เหมือนสมัยเก่าอะครับที่เราหากินไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าหากินไม่ได้เลย
ว่าขอ
ถ้าผมขายผมก็ขายโลละห้าสิบลูกนี้ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ขายได้แน่นอนเออไม่ใช่สิร้อยสิบห้าบาทนะครับร้อยสิบห้าบาท
สามสิบเนาะ
เออมันสามขีดขีดละ
แค่ห้าบาท
ห้าบาทก็
บ๊ายบายกิน
ร้อยสิบห้าไม่แพงนะปลูกยากมากโอเค
เดี๋ยวขอเบียร์
โอเค ออร์แกนิกเหมือนกัน
มันเป็นโทรศัพท์จริงๆอ่ะ
นั่นไงอยู่ตรงนั้นไง เดี๋ยวพี่น้องต้นข้างๆเนี่ยไม่ดกเนี่ยเป็นไวรัสนะครับอันนี้ขาดคอแต่ว่า พอบำรุงตอนนี้รู้สึกติดเต็มคอแล้ว
อันนี้ก็เป็นไวรัส
อ่ะผ่าเลยมันจะเป็นยังไง
อู้
พืชพันธุ์ออร์แกนิก นี่ครับ สีแบบ สีสวยเนาะ เมล็ดพันธุ์เก็บไว้ก็ได้
ทุกหมา
เป็นมะละกอ เสียบยอดนะครับ ต้นตอเป็นพื้นบ้านแข็งแรงแล้วก็เสียบยอดด้วยมะละกอฮอลแลนด์นะครับอีกตัวหนึ่งคืออร่อยมากคือเรดเลดี้ เนื้อหนาเนื้อหนามากเนื้อสีแบบ ส้มจัดด้วยนะครับออกแดงคนละเนาะ
โอ้จะเอาไปอันอันอันนี้ก็ได้อันนี้
สีแบบ เนื้อหนาและสีสวยมาก
ใครทำอ่ะ
คันคัน
ๆคือไม่ไม่เคยเจอปุ๋ยเคมีเลย
ผมนุ่มแล้วเนี่ย
ผมนุ่มนะเนี่ย ก็แต่เห็นว่าร้อนเนี่ย
เออพี่น้องดู
ไม่ใช่ ด้วย
แบบนี้เลยนะครับ
ทำโหตาหลี
อือหือ ฉ่ำมาก ไม่ไม่ถูกการเร่งมันโตตามธรรมชาติแล้วเนื้อหนามากนะฮะดูผลจะไม่ใหญ่มากแต่น้ำหนักหนักมากเลยครับ
เนี่ยมันแน่น
คนละครึ่งกับพ่อเนี่ย
เอาคนละครึ่ง
อ่ะกินต้อติงต้อกันแล้วแม่ก็ให้พ่ออีกฝั่งนึงกัดกัดอีกฝั่งนึง
อืมอร่อยอ่ะ
โอ้เนี่ยว่าอีหลีโบ
อร่อยอีก
เอามันบ่มันคือจะเป็นพันธุ์พิเศษเอาพ่อลองกินเบิ้ง บ่เป็นพันธุ์ทั่วไป
อร่อยอีหลี
เออหรอ
หวาน
อืม
หวานทำ
หวานฉ่ำ
อ๋อมะละกอนั้นเนี่ย
พอแล้ว
หวานป่ะแม่
หวานหวานหวาน
เสียบกับมะละกอทั่วไปบ่
อืม
นั่น
จะอร่อยกว่า
บ่ได้เป็นหนามานะ <laughs> พูดนะครับแซ่บ
ว่าแซ่บก็แซ่บแต่เนาะ
ว่าแซ่บกับแซ่บนะครับพืชพันธุ์ออร์แกนิกเนาะ กว่าหวานเป็นไปได้อยุติ
มันหวานมันหวาน
หวาน
หวาน
หวานฉ่ำ
หวานช่ำบ่ ตัวผมบ่
อืม
บักกอนี่ได้สิหวาน
อ๋อกินตี
อือ
จะหาว่าโกหกเนาะตี
อืม
หวานฉ่ำมีเลย
หวานเลยลี
หวานอีหลี โตกินบ้างเป้
กินอยู่แล้วยังมาแล้ว
ยินดีลองยินดีชอบกินมะละกอเหรอแต่หวานมากเลยนะเอาลองชิมกับพ่อหน่อยอะลองลองกัดดูก็ได้อะ
ลองชิมดิอร่อย จะหาว่าโกหก
ต้องกินของมี
เนี่ยว่าจะโกหก
ลองดู
หวานฉ่ำ
เป็นยังไง
จะโกหกทำไม
หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำแซ่บนะบักกอแซ่บนะ
แช่เย็นเนี่ย ถ้าแช่เย็นมันจะอร่อยกว่านี้
แช่เย็นอร่อยกว่านี้ใช่ไหมอร่อย
กระดาษไม่แช่นี่อร่อยแค่นี้เลย
เออเอาคุณนะ
ขนาดไม่แช่ยังอร่อยแค่